หลายคนอยากออกกำลังกายที่บ้านเพื่อให้ได้ Sixpack หรือว่าลดหน้าท้อง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ต้องติดตามช่องนี้ครับ ช่อง kissSuccess ก็จะมีการ อัปเดตเกี่ยวกับ การออกกำลังกายเรื่อยๆนะครับ ถ้าออกกำลังกายทั้งหมดนะครับผมได้มาจากแอปตัวนี้นะครับ อันแรกนี่นะครับ Sixpack in 30 วันนะครับ โหลดกันได้ที่ Play Store ครับ ผมลองแล้วได้ผลจริงครับ เล่นหน้าท้อง 4 วันพัก 1 วันครับ เพื่อให้หน้าท้องได้พักผ่อนบ้างนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ